ครับคือตอนนี้ครับเห็นตอนนี้หลายพรรคการเมืองเองเนี่ยก็เริ่ม ที่จะทยอยลงพื้นที่ทำหาเสียงกันแล้วครับสำหรับทางด้านของพรรคเสรีรวมไทยเองเนี่ยมองปรากฏการณ์แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ยังไงครับ
คือว่าจริงๆแล้ว ระยะเวลาของสภาชุดนี้ก็ยังอีกปีครึ่งนะฮะ กว่าจะครบก็ต้นปี666นะครับยังเหลือเวลาอีกนานพอสมควร คำว่านานพอสมควรก็หมายความว่าแต่ละพรรคเนี่ย มันมีวิธีการบริหารจัดการ นะ ของแต่ละพรรคก็แตกต่างกัน เริ่มต้นแต่ ในแต่ละพรรคมีความพร้อม ของตัวเองขนาดไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติใช้รัฐธรรมนูญเก่า ก็ต้องเตรียมการอย่างหนึ่งใช้รัฐธรรมนูญใหม่ ก็ต้องเตรียมการอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ สภาผ่าน เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จากบัตรใบเดียวเป็น2ใบแล้วใช่ไหม จำนวนเขตมันก็แตกต่างกันไปนะจาก350บวก150เป็น400บวก100อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมันก็ต้องมีการเตรียมการ ไม่ว่าจะ ออกมาในรูปแบบไหนคือจะใช้แบบเดิม เพราะมีการยุบสภาก่อนหรือว่าจะใช้แบบใหม่ใช่ไหม เราก็ยังไม่รู้จริงๆผมก็ยังไม่รู้หรอกนะ อยู่ที่ว่า เหตุการณ์มันจะเป็นยังไง ทีนี้ไอ้ความรู้ไม่รู้นี่หมายความถ้าไม่ประมาทก็ต้องมีการเตรียมการเอาไว้นะครับในการที่แต่ละพรรค จะลงพื้นที่ไปทำนู่นทำนี่เป็นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะที่ทุกพรรคต้องเตรียมการกันนะครับในลักษณะนั้นนะเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับมีการมองกันครับว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยตอนนี้ก็คือเหมือนกับเร่งในการลงพื้นที่โดยเฉพาะการลงพื้นที่ถี่ๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีสัญญาณว่าจะมีการยุบสภาหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ฮะอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารของรัฐบาลเขานะ คนเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเนี่ย จริงๆแล้วก็ต้องไปเยี่ยมพี่น้องประชาชน นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ย พรรคเขาเสนออย่างคุณประยุทธ์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งที่แล้วก็ไม่ได้ลงพื้นที่อะไรต่างๆ เป็นข้าราชการทหารก็อยู่แต่ไอ้ ทางภาคสองตรงเนี้ยชลบุรีปราจีนบุรีอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะไปรู้ปัญหาพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ไง แล้วพรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์ก็ไม่ได้ มาหาเสียงเลือกตั้ง เขาเสนอชื่ออย่างเดียวสสก็ไปหาเสียงกัน นั้นคุณประยุทธ์ก็ไม่รู้ความทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรอก นะฮะ นั่นที่คุณประยุทธ์ลงพื้นที่ในช่วงนี้ อาจจะมองว่าเห็นถี่หน่อยนะครับ ก็เพราะว่ามันมีความแตกแยกในพรรค พลังประชารัฐเองนะครับ ซึ่งไม่รู้วันข้างหน้า มันยังจะรวมกันอยู่อย่างนี้ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น เพื่อความไม่ประมาทผมก็เชื่อว่าคุณประยุทธ์ก็ต้องเตรียมตัวไว้อะใช่ไหม นะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนนะ ซึ่งความจริงควรจะต้องทำมาก่อนหน้านี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ ปัญหามันเกิดขึ้นซะก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนเนี่ย นะลำบากยากแค้นนะครับจากปัญหาการบริหารงานของคุณประยุทธ์เองนะฮะ เศรษฐกิจก็ตกต่ำนะความเหลื่อมล้ำก็มากขึ้นคนจนก็มากขึ้น หนี้ครัวเรือนก็มากขึ้นดัชนีคอร์รัปชันก็สูงขึ้น โอ้โห นะ มันมีความจำเป็นที่จะต้องทุ่มเท นะทรัพยากรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยลงไปเพื่อแก้ไขปัญหา แต่คุณประยุทธ์แกก็ถือว่ามาแบบสบายๆนี่ นะมีสว250หนุนหลังเพราะฉะนั้น ประชาชนจะเดือดร้อนยังไงแกก็ไม่ค่อยสนใจไม่เหมือนพวกเรา ซึ่งมาจากประชาชน นะอย่างผมมาจากประชาชนเนี่ย ในฐานะสสบัญชีรายชื่อ แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหม กับอีกส่วนหนึ่งเป็นสสเขตมันก็ต่างกันนะ การลงพบพี่น้องประชาชนเนี่ยสสเขต เขาก็ อยู่เขตไหนก็เอาเขตนั้นนั่นแหละ นะครับ เขาไม่ต้องไปรับผิดชอบเขตอื่นถูกไหม เขาพยายามดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในเขตที่เขารับผิดชอบนะ แต่ว่าสสบัญชีรายชื่อดิ นะ หนักหนากว่านั้นนะ หนักหนากว่านั้นเป็นไง ก็มันไม่มีเขตรับผิดชอบเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเป็นทุกเขตเลือกตั้งเลย อย่างเดิม500เขตนี่ใช่ไหม500เขตเราเป็นสสบัญชีรายชื่อเป็นหัวหน้าพรรค ก็ไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหาเสียงอะ ใช่ไหมไปช่วยลูกพรรคหาเสียงเนี่ยนะ เราต้องไปทุกคนทุกแห่งเลย เท่าที่เวลาจำนวยบางทีโอ้โหไม่ได้พักเลย นะครับสาหัสมากตอนนั้นเหนื่อยมากในช่วงหาเสียงแต่คุณประยุทธ์แกชิวๆสบายๆ พรรคเสนอชื่อแล้วกูก็ไม่ต้องหาเสียงหรอก เราไปหาเสียงนอกจากจะ ลำบากยาก แค้นแล้วก็เสียเงินเสียทองเสียค่าใช้จ่ายแล้วนะเสี่ยงต่อการกระทำที่ผิดกฎหมายอีก นะ เพราะถ้าเราทำผิดเขาก็เอาเลยฟัดเราเลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันจะแตกต่างกัน นะซึ่งถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ในวันแรกหลังจากที่เป็นนะ สั่งการเสร็จเรียบร้อยก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนเลย มันจะได้รู้ว่าเห็น พี่น้องประชาชนเป็นยังไง นะจะได้นำไอ้สิ่งที่เราพบเราเห็นเนี่ย นะมากำหนดงบประมาณแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน นะให้ได้ไม่ใช่ไม่ลงไม่เห็นแล้วก็ ไม่รู้นี่ กูเอากองทัพไว้ก่อน จัดงบประมาณให้กองทัพเนี่ยมากขึ้นทุกปีทุกปีอย่างปีนี้ก็ 202,000 กว่าล้าน ในขณะที่กระทรวงอื่นๆที่เขารับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนนะ อย่างกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย เห็นไหมชื่อก็บอก นะพัฒนาทั้งสังคมความมั่นคงของมนุษย์จะ มีอาหารกินไหมนะมีเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทรวงสาธารณสุขก็เป็นเรื่องยารักษาโรคใช่ไหม เนี่ยกระทรวงสองกระทรวงหลักเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะต้องได้งบประมาณ เต็มที่
ครับ
นะครับเพื่อลงสู่พี่น้องประชาชนไง แต่ปรากฏว่า ทหารเอาไป 202,000 ล้าน กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์น้องรู้ไหมได้เท่าไหร่ 6,000 กว่าล้านแล้วมันจะไปถึงประชาชนได้ไง นะ กระลาโหมเอาไป 200,000 กว่าล้านมันก็ไปซื้ออาวุธหมดอะ เงินก็ออกนอกประเทศหมดใช่ไหม
ครับ
ยังมีทุกหน่วยงานนะที่เราสามารถดูงบประมาณแล้วก็ มาวิเคราะห์ได้ว่ามันไม่เหมาะสม นะครับถ้างบประมาณต่างๆจัดลงสู่กระทรวงทบวงกรมที่ ต้องทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนนะก็จะเป็นอย่างนั้นนี่ถ้าเราไม่ลงไปดู เราก็จะไม่รู้หรอกความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แต่ถ้าเราลงไปดูเนี่ย เรามาทำงานนะมากำหนดงบประมาณแผนงานโครงการต่างๆเนี่ยลงสู่พี่น้องประชาชนได้ นั่นที่คุณประยุทธ์บริหารงานผิดพลาดมาทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะ ไม่ได้มาจาก ประชาชนนะครับถึงก็ทำตัวเป็นอย่างนั้นไง
ครับ
นะทีนี้พอมีปัญหา นะ เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าโอเคก็กูไม่รู้กูไม่ได้ลงพื้นที่เขาไม่เอากูแน่นะเพราะฉะนั้นก็ลงไปดู แต่ดูแล้วจะมาทำหรืออีกเรื่องหนึ่งนะ ทำไม่ทำได้อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องดูนะครับ
ครับในฐานะที่พี่เองที่ท่านเสรีเองนะครับก็ถือว่าเป็นพี่ ในเตรียมโรงเรียนเตรียมทหารเหมือนกันกับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร มองว่าวันนี้เองเนี่ยเรื่องของความขัดแย้งของสองปอเนี่ย มันจะ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือพรรคนี้ประหลาด
อืม
ประหลาดก็พรรคอื่น พรรคอื่นน้องไปดูดิ ก็ต้องเสนอหัวหน้าพรรคเสนอคนในพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนั้นนะ ใช่ไหม อย่าง พรรคเพื่อไทยตอนแรกก็เสนอคุณหญิงสุดารัตน์ นะคุณชัชชาติคุณชัยเกษม พรรคภูมิใจไทยเขาก็เสนอคุณ อนุทินหัวหน้าพรรคใช่ไหมประชาธิปัตย์ก็จุรินทร์หัวหน้าพรรค
คุณอภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคตอนนั้นถูกไหม
ครับ
ของผมพรรคเสรีรวมไทยก็เสนอผม
ครับ
อนาคตใหม่ก็เสนอคุณธนาธรเห็นไหม แต่พลังประชารัฐนี่ดิ ทำไมไม่เสนอหัวหน้าพรรค ใช่ไหมเสนอคนนอกนี่แหละมันคือปัญหา ใช่ไหม นั่นก็เกิดปัญหาว่า คุณประยุทธ์เป็นคนนอกเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็เป็นผู้ตั้งรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรม นะก็บริหารราชการแผ่นดินก็ทำงานไปใช่ไหมฮะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่งในพรรคไง ถึงเกิดปัญหาไอ้เรื่อง การลงคะแนนไม่ไว้วางใจคราวที่แล้วนะ คุณเอาแต่ได้อย่างเดียว ถูกไหมสสก็ทำงานเหนื่อยแทบตายกว่าเขาลงพื้นที่ นะกว่าจะได้นะผมเรียนตรงๆ ที่ผ่านมานะสสเขตบางคนนะ50 ล้าน100 ล้านนะ
อืม
กว่าจะได้นะ
ครับ
ครับเขาจะไปแจกเขาไปซื้อไงเรื่องเขา
อืม
นะแต่ไม่เหมือนของผมผมไม่ได้เขตสักคน เพราะเราไม่ซื้อนะครับเราไม่ทำผิดกฎหมาย
ครับ
ก็เลยได้คะแนนจากตรงนู้นตรงนี้รวมกันมานะครับ แต่ของพรรคอื่นที่เป็นสสเขตนะสสเขตก็ เขาลงทุนขนาดไหนสมมุติว่าผมเป็นสสเขต ผมลงทุนไป50 ล้าน70 ล้านกว่าจะได้เอ๊ะ คุณไปผมต้องมา สนับสนุนให้คุณ ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เอ้ยคุณประยุทธ์รัฐมนตรีไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แม้แต่ผมจะคุยก็คุยด้วยไม่ได้นั่นจะเป็นไปทำไม
อืม
ถูกไหมถามว่าสสพลังประชารัฐก็มีสิทธิ์คิดไหม เขามีสิทธิ์คิดเลยถูกไหม
ครับ
เพราะนี่พรรคพลังประชารัฐ นะ เสนอคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหม
อืม
แต่พอ จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะ พอคนเขาจะไม่เอาคุณประยุทธ์ไปด่าเขา ได้ไงอ่ะ ก็เขาเจ้าของบ้านอ่ะ แต่ก่อนเขา เสนอคุณเขาไว้วางใจคุณ
ครับ
นะเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาแล้ว2 ปี กว่าๆที่เลือกตั้งเมื่อปี62มาเนี่ยสสพลังประชารัฐไม่เอาแล้วคุณประยุทธ์ยิงยโส นะครับโอหังไม่เคยมาดูแลสสผมลงทุน50คนที่ลงทุน70คนหนึ่ง100โอ้ไม่ คุณประยุทธ์ไม่อยู่ในสายตาคุณประยุทธ์เลยพบก็พบไปได้คุยกันไม่รู้งั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เอา
ครับ
แล้วคุณประยุทธ์มีสิทธิ์จะไปด่าเขาไหม นะ ไม่มีสิทธิ์นะ เพราะพรรคพลังประชารัฐก็เจ้าของบ้าน
ครับ
เสือกไปปลดเจ้าของบ้านเขาอีก ใช่ไหม คุณธรรมนัสคุณนฤมลเนี่ย คุณประยุทธ์ทำไม่ถูกนะคุณเป็นผู้อาศัย ใช่ไหมคุณไม่ใช่หัวหน้าพรรค ถ้าเป็นหัวหน้าพรรคก็ไปอย่างใช่ไหม
ครับ
เนี่ยนะมันเป็นเรื่องนี้คุณประยุทธ์แก เบ้อเบ้อบ้าอย่างเงี้ยไม่รู้สถานการณ์ความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะ จะประพฤติตัววางตัวยังไงถึงจะเหมาะสมนะ
ครับ สุดท้ายครับ
ไม่รู้
ทางพรรคเสรีรวมไทยเองกับฝ่ายค้านเองครับประเมินกันไหมครับเรื่องของการยุบสภาครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยช่วงเวลาไหน แล้วก็เร็วสุดประมาณไหนช้าสุดจะอยู่ครบ4 ปีเหมือนตามที่มีการคาดการณ์ไหม
คือการจะยุบสภาหรือไม่มันก็อยู่ที่คุณประยุทธ์ก็ตัดสินใจคนเดียวนั่นเอง ถ้าใจกล้าหน้าด้านแบบที่ผ่านๆมานะ มันก็คงจะอยู่ไปเรื่อยๆกูไม่สนกูไม่สนกูไม่ด่าก็ด่าไปไล่ก็ไล่ไป เด็กไล่ช่างมันนะยัดข้อหาให้มันไปผู้ใหญ่มาไล่นะสาดน้ำยิงกระสุนนะยางไป นะเอ้า คาร์ม็อบมาแล้วกูแจ้งข้อหาไปอะไรเงี้ยนะ ยิ่งเกิดความแตกแยก ไม่ฟังเสียงของประชาชนเลยใช่ไหมฮะ นั่นที่เห็นงานนิด้าหรือไง ที่ก็ทำโพล ก็สรุปว่าไม่อยากให้นะ <laughs> คุณประยุทธ์มาทำงานการเมืองต่อไปแล้วคุณประยุทธ์ก็ยังไม่สนใจ ถ้าคุณประยุทธ์เนี่ย หน้าบางอันนี้สักหน่อยนะ ก็ต้องตัดสินใจแล้วจะลาออกหรือจะยุบสภานะครับ ปล่อยให้คนที่ เขามีฝีไม้ลายมือนะมาบริหารประเทศบ้างอย่าคิดว่าประเทศไทยเนี่ยขาดเขาไม่ได้นะ ไม่มีแล้วดีกว่าอีกใช่ไหม ไม่มีดีกว่าคนในประเทศไทยมีความรู้ความสามารถที่จะนำพาพี่น้องประชาชนนะคนไทยให้มีความสุขอยู่ดีกินดีต่างๆมีเยอะแยะไป นะครับ นะไม่ใช่มาถามผมไม่เป็นแล้วใครจะเป็นปะโถเอ้ยประสาทหรือเปล่าใช่ไหม มันไม่ใช่นะครับคนดีมีฝีมือที่ก็อยากทำงานเยอะคุณไปที่ ก็นี่เขาไล่แล้วทำไมไม่ไปล่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าเขาจะยุบสภาไหมก็เป็นเรื่องของเขา ว่าหน้าด้านหน้าทนหน้าบางขนาดไหน แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมลาออกไปนานแล้ว นะผมไม่ให้โคตรเงาวงตระกูลผมถูกด่าขนาดนี้นะลูกเมียผม อะไรเงี้ยนะผมอับอายนะครับ นะที่ตรงเนี้ยถามว่า แล้วถ้ามีจะมีเมื่อไหร่ไหมมันก็อยู่ที่ในพรรคเขาเองอะนะในพรรคเขาเอง นะตอนนี้คะแนนฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมันก็ห่างกัน นะก็ประมาณ 50-60 เสียงใช่ไหม นะแต่ถ้ารัฐบาลแตกอย่างครั้งที่แล้วเลยนะ หรือว่าตอนนี้ไม่สามัคคีกลมเกลียวกันในพรรคนะ รัฐบาลไปทางพรรคไปทางอะไรอย่างเงี้ยนะ พรรคก็จะมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ล้มคุณประยุทธ์ได้ นะที่เขาบอกว่าสนิมเกิดจากเนื้อในตนอะไรอย่างเงี้ยนะ นั้นฝ่ายค้านลำพังฝ่ายค้านทุกสมัยนะไม่มีการล้มรัฐบาลได้หรอกเพราะมือมันน้อยกว่า แต่ถ้าจะล้มได้ก็คือว่า พรรคของตัวเองอะที่ตัวเองอะ ไม่มีความเป็นผู้นำ นะครับสร้างความแตกแยกภายในพรรค นะนี่คือปัญหานั้นในพรรคคุณยังปกครองไม่ได้ คุณจะมาปกครองประเทศชาติได้ไงนะครับ นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะ ก็อยู่ที่ในพรรคเขานี่เป็นหลักนะครับนะ ถ้าเขายังรวมกันได้อยู่ฝ่ายค้านก็ยกมือก็แพ้ แต่เขาแตกกันเมื่อไหร่ก็นั่นแต่ตอนนี้แตกอยู่แล้วแต่มันจะถึงเวลาเมื่อไหร่นะมีกฎหมายสำคัญ นะ ที่จะต้อง โหวตลงมติกันไหมอะไรต่างๆถ้าถึงตอนนั้นแล้วก็อาจจะต้อง ไปไม่ไหวก็ต้องยุบนะรัฐธรรมนูญใหม่จะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จะเลือกตั้งแบบ2 ใบใบเดียวก็ยังไม่แน่ใจนะ นั้นทุกคนก็เตรียมตัวไว้ก่อนก็แค่นั้นเองนะครับ
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุอะไรมาทางพรรคเองก็ตอนนี้ก็ถือว่าสามารถส่งได้ครบ 400 350 เต็มที่
ทั้งพรรคเราพร้อมฮะ
อืม
นะ ผม <laughs> สงสารในพรรคอื่นๆดิ
อืม
ในพรรคหนึ่งพรรคหนึ่งมันจะไปเตรียมยังไง นะครับ
ครับ
หรือพรรคที่เกิดใหม่ จะไปเตรียมยังไงนะ เพราะตอนนี้จะประชุมจะทำอะไรก็อ้างโควิดกันอยู่เรื่อย นะ หาสมาชิกมันพอหาได้ทีละคนทีละคน จะไปประชุมตั้งตัวแทนจังหวัดเนี่ยมันต้อง60คนขึ้นไป นี่ที่ โคกสำโรงลพบุรี สมาชิกพรรคก็รายงานมาว่าผมขอจัดตั้ง ตัวแทน เสนอทางอำเภอไปปลัดอำเภอเห็นควร อนุมัติ ในอำเภอก็ไม่กล้าตัดสินใจส่งไปสาธารณสุข สาธารณสุขบอกไม่ได้ นะ ถ้าจะจัดก็ให้จัดได้ทีละ25คน ก็มันเป็นไปตามกฎหมายต้องจัดทีละ60คนนะแล้วคุณจะให้จัด25คนได้ยังไง มันเป็นไปได้โดยอ้างโควิด นะ คุณอ้างโควิดแต่คุณไม่คำนึงถึงงานของคนอื่นเขาอะ อย่างโควิดปิดร้านปิด รีส่งปิดสอดโรงแรมให้หมดก็เจ๊งดิ อย่างนี้ก็จะทำตามกฎหมายตั้งตัวแทนบอก โควิด แล้วสภาล่ะ เขาประชุมกัน500คน700คน ก็ยังทำได้ในการบริการผมน้องก็ไปดูสิ30-40 คน ใช่ไหม
ครับ
ห้องแอร์ด้วยไม่เห็นเป็นไรเราก็จะรู้จักวิธีการป้องกัน
ครับ
แล้วนั้นก็ขอที่ไหนที่ศาลาวัด ซึ่งเป็นที่กว้างโอ่ง นะโปร่ง
ครับ
นะซึ่งมันไม่ติดหรอกรู้จักการป้องกันตัวแต่ก็ไม่ยอมอนุมัติ นะอย่างเงี้ยแล้วมันจะเคลื่อนไปได้ไง
อืม
ถูกไหม ก็อย่าไปวิตกกังวลจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้เลยอย่างสภาบอกว่า ถ้าประชุมเกิน50คน100คนประชุมไม่ได้ประชาต้องปิดหมด เห็นไหม
ครับ
อย่างประธานชวนนี่จะประชุมจะต้องขออนุมัติเข้าไปเลย
ใช่
ทำไมเขาอนุมัตินะ500คน700คน แล้วไอ้นั่น60คนทำไมไม่อนุมัติ นี่มันคิดสมองอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันถ้ามือมัน คิดอะไรไม่รอบคอบมันก็จะเกิดปัญหา
ครับ
นะ มันต้องผู้มีประสบการณ์นะ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ